สวัสดีครับ อันนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะครับ อันนี้ของครอบครัวนะครับ นอน ลูกชายสองคน ก็ดูโทรศัพท์คนละเครื่องนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่นอนนะครับ นอน นะครับ เวลารีแลกซ์นะครับ ดูลุงจิมมี่ ลุงจิมมี่ทำอะไรครับผม <laughs>
สัญญาณก็ดึงกันวะ
นี่สัญญาณดึงกันที่ไหน
แบตเตอรี่แหละ ตึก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 อยู่นี่
อืม เจ้าเสียบ่แน่นนะ
อืม
อืมเจ้า แล้วผมก็พักผ่อน ลุงก็นอนพักผ่อน จ่าเอ็มก็เล่นโทรศัพท์นะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ อันนี้รอเวลานะครับผม ก็พักผ่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ คนไลฟ์ก็ไลฟ์ไป คนนอนก็นอนไปครับ อันนี้ก็รีบอัพโหลดคลิปนะครับนี่ครับผม นี่ครับ เป็นการทำงานแบบขมักเขม้นมากครับผม ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างเลยนะครับผม เพื่อรายได้นะครับผม นี่ก็นอน
มันคือเป็นจังซี่วะมันแม่นบ่